สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไร สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยค่ะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะสำหรับ รักแท้ของเราเนี่ยนะ เป็นคลิป random นั่นแหละ เอ่อ เดี๋ยวนกจะกลับมาทำนะคะ <laughs> จริงๆมัน คือมีหลายหัวข้อเนาะต้องทำแล้วไหนจะ ราศีแล้วก็รายธาตุนะคะ ก็อาจจะแบบ ห่างๆไปบ้าง แต่ก็จะกลับมาทำอยู่นะคะทุกคนนะ อ่า มาดูกันนะคะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ รอรักแท้นะคะ คนที่รอรักแท้ รักแท้ของคุณพลังงานแบบไหนนกขอเปิดพลังงานรักแท้ของคุณ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน เดี๋ยวนะ จุดเทียนแป๊บหนึ่งวันนี้รู้สึกอากาศเย็นมากเลยค่ะ สักครู่นะคะ มาต่อกัน อุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะ มีแสงเทียนนะคะ ขอดูพลังงานความรักนะคะ รักแท้ของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ พลังงานรักแท้ของคุณ เป็นความรักแบบไหน หืม ขอเปิดไพ่ ขอดูไพ่สี่ถ้วยนะคะ โอเค คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณอยากที่จะรัก อยากที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ เขามีพลังงาน คนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าเป็นความรักที่มีความแตกต่างซึ่งกันและกันนะ แตกต่างกันมากสำหรับ คุณและเขานะคะ อืม เขาจะเข้ามาในช่วงที่ คุณก็มีตัวเลือกเข้ามานะคะ มากมาย จริงๆ คุณอยู่ในจุดที่คุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็เลือกได้ คนคนนี้ก็เข้ามาพร้อมกับคนอื่นๆนะคะ มองว่าเป็นคนทางไกล เนาะ จากหน้าไพ่สองใบนี้นะคะ ต้องมีการเดินทาง ต้องอยู่ห่างไกลกัน ต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน อาจจะด้วย ระยะทางที่ห่างไกลกัน แล้วก็ความแตกต่างของคุณกับเขา วัยเชื้อชาติภาษาก็ได้ที่แตกต่างกันนะคะ ขอดูพลังงานรักแท้ของคุณ เจ็ดเหรียญค่ะ เด็กถือคทา พลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุลม พฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุมนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจ นะ กลับมาสนใจในเรื่องของความรัก เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นสองดาบเนี่ย คุณอาจจะไม่กล้าที่จะรักใครหรือว่า ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ พลังงานของคุณน่ะ คุณอยู่ในจุดที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองแล้ว จะมีหรือไม่มีก็ได้นะความรัก เพราะว่าดูจากหน้าไพ่คุณ คุณโอเคอะนะ คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ คนคนนี้ทำให้คุณอยากที่จะ มีความรักอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนเขาเข้ามาจุดประกายนะคะ ประกายในใจคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณเป็นคนคิดเยอะนะคะ คิดเยอะในเรื่องของความรัก คนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ค่ะ เป็นคนที่ใช่ คนที่ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเหมือนเป็น ของขวัญแห่งความรักนะคะ ที่คุณจะได้รับ มาดูซิ พลังงานของคนคนนี้ค่ะ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา อู้ บอกเลยนะคะ ตัวเขาเองอะมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว มีความพร้อมแล้ว ในเรื่องของความรัก จริงๆชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบ มีทุกอย่างแล้วนะคะ พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมั่นคงกับใครสักคนหนึ่ง และมองว่า เขาเองก็เคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมาก่อน เคยเสียใจผิดหวังนะคะ เขาเป็นชาวต่างชาติได้เป็นคนไกลนะคะ มองว่าเป็นคนไกล ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็อยู่คนละจังหวัด ได้นะคะ หรือเป็น คนไทยในต่างแดนอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ หลังจากที่เจอคุณนะคะ จะไม่ช้านะ ไม่เกินสามเดือน เขาจะเดินทางมาเจอคุณ ทุกอย่างนะคะ เขาจะมีการคิด มีการวางแผนเกี่ยวกับคุณทั้งหมด เขาจะเป็นความรักที่คุณรอคอยค่ะ เป็นรักที่ใช่ เป็นคนที่เราอยากจะ หยุดอยู่ที่เขา อยากจะแต่งงานกับคนคนนี้ แบบนี้เลยนะคะ มาดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ ธาตุน้ำขึ้นมานะ กรกฎพิจิกมีน King of Wands หนึ่งถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ Queen of Swords ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ จริงใจนะคะ เขารู้สึกกับคุณจริงๆ และเขาอยากจะมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคุณ เขาปรารถนาคุณมากๆนะคะ แล้วก็มี มีความชื่นชม ในตัวคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ และเขาอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณด้วย แน่นอนค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่ ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน เขาก็หลงไหลคุณมากๆสำหรับคนคนนี้ คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ หรือว่าเจอกันผ่านงานเดินทางนะคะ ไปทำงานแล้วก็เจอกันแบบนี้ก็ได้ อืม คนคนนี้ มีความหึงหวงด้วยนะ เป็นคนที่แบบ เวลารักใครแล้วนะคะ รู้สึกว่า คนคนนั้นเป็น ของตัวเองอะไรเงี้ย แบบอยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ อืม นิดนึงนะ สี่ดาบนะคะ เขาก็น่าจะโสดมานานนะคะ พลังงานของเขาอะ เขาสนใจคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ โอ้ คุณมีความเหมาะสมกันมากๆ โทรศัพท์มานะคะทุกคน เขามีความเหมาะสมกับคุณ เมื่อกี้ขึ้นไพ่ Queen of Pentacles นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ มีความคล้ายๆกับคุณนะคะ มีพลังงานตัวตนที่เหมือนเหมือนกันนะคะ มีความรักที่มั่นคงหนักแน่นให้กับคนรักนะคะ คุณก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน เป็นชาวธาตุลมพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะ เขาเองก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ ค่อนข้างที่จะมีกำแพงสูงในเรื่องของความรัก ชอบทำธุรกิจนะคะ ชอบลงทุนอะไรแบบนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกหวงแหนคุณ นะ เป็นคนที่แบบถ้ามีแฟนมีคนรักอะ หวงแหนคนรักนะคะ รักแท้ของคุณ รักแท้ของคุณจะมาในเวลาที่ เหมาะสมนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา เป็นเวลาที่แบบว่า ตัวคุณเองอะ น่าจะออกจากความสัมพันธ์เดิมๆได้แล้วนะคะ แล้วคุณก็ พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองได้เจอความรักใหม่ๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็คนคนนี้ก็คือ นกรู้สึกว่า สำหรับคลิปนี้ถามว่ามีพลังงานของคนเก่าไหม นกมองว่าคุณ คุณออกจากความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยมามากแล้วอะ คุณไม่อยากไปต่อแล้วอะ คุณถึงมาเจอคนคนนี้ ความรักเนี้ย นะ แม้ว่าพลังงานเดทขึ้นมาอะไรก็ตาม แต่วันนี้พลังงานไพ่ไม่สื่อให้นกพูดถึงคนเก่านะคะ อืม เดี๋ยวนกขอขยาย เพราะว่านกเห็นว่าคุณถอดใจจากความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ หรือคุณจะได้เจอคนคนนี้ก็ต่อเมื่อคุณได้เคลียร์พลังงานเก่าๆเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นได้เหมือนกัน The Empress ใช่ค่ะ คือคุณกลับมารักตัวเอง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยพลังงานไพ่ใบนี้ คุณรักตัวเอง คุณเอื้ออาทรให้กับจิตใจตัวเองนะคะ คุณไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ หนักๆอีกแล้ว อ่า ความสัมพันธ์ที่แบบว่าไปต่อไม่ได้เราก็ยังแบบ พยายามที่จะทำให้มัน เป็นไปได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งนกมองว่า ความรักครั้งเนี้ยจะมาในช่วงเวลาที่คุณรักตัวเอง แล้วคุณก็จะดึงดูดคนคนนี้เข้ามานะคะ ซึ่งเขาเป็นความรักที่คุณเป็น The Empress แล้วอะ นั่นหมายความว่า เขาเป็นความรักที่คู่ควรกับ The Empress นะคะ เขาถึงเข้ามาในช่วงที่คุณรักตัวเองอะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเองให้มากๆนะ พลังงานในตัวตนของคุณน่ะสำคัญมากๆนะคะ มีผลต่อการ ดึงดูดคนรัก เข้ามานะคะ ว่าจะได้คนรักในรูปแบบไหน จะเป็นรักที่ใช่ จะเป็นรักที่ เขาเห็นคุณค่าในความรักของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นกบอกเลยว่าคนคนนี้จะเป็นความรักที่แบบคู่ควรกับคุณ เขาจะเป็น แฟนที่ดี ศรีภรรยาที่แบบดีมากๆนะคะ สนับสนุนสามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงอ่ะ เขาก็จะปฏิบัติกับคุณ อย่างดีนะคะ ปฏิบัติกับคุณให้คู่ควรกับ สิ่งที่คุณควรจะได้รับอ่ะ คุณจะเป็นที่รักที่ปรารถนานะคะ คุณจะถูกรักถูกดูแลอย่างดีอะค่ะ นะ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า The Empress อีกแล้วนะคะ ในฐานะคนรักนะคะ มีชาวธาตุไฟขึ้นมาเนาะ ชาววันพฤหัส ชาววันศุกร์ พิจิกนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ แต่คนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีวุฒิภาวะแล้ว นี่คือพลังงานความรักที่จะเข้ามานะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย ขอไพ่สรุปสามใบนะ เนี่ย สิบถ้วย อุ้ย คุณจะได้ ไพ่ดีมากๆเลย คุณจะได้สละโสดนะคะ คุณจะ ได้เจอเนื้อคู่คนคนนี้ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ เปรียบเสมือนคุณได้ ได้รับของขวัญแห่งความรักนะคะ นะ คุณจะหลุดออกจากความรักที่ไม่ใช่ คุณจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไปนะคะ คุณกำลังจะเปิดรับสิ่งใหม่ สำหรับบางคนเนี่ย ที่คุณกำลังลังเลจะตัดสินใจ กับความสัมพันธ์เดิมๆ ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้ หรือคุณมีคำถามในใจนะคะ นกรู้สึกว่า คุณต้องรีบเคลียร์พลังงานนั้นนะคะ ให้จบเพื่อที่คุณจะได้เปิดรับ ความรักดีๆเข้ามา นกเห็นความรักดีๆ รักแท้ของคุณกำลังรออยู่ตรงหน้านะคะ ถ้าคุณ เคลียร์พลังงานเดิมๆได้แล้ว แน่นอนค่ะ คุณจะได้เจอนะ ความรักครั้งนี้คุณจะไม่ต้องสงสัยหรือมีคำถามอะไรเลยนะ ชัดเจนมาก เขาจะปฏิบัติกับคุณดีมาก แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นรักแท้ของคุณที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ นะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เป็นพลังงานที่แบบดีมากๆ แล้วก็ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้คุณได้เจอรักแท้โดยเร็วค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม จองคิวกันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ